ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะจ้า เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกจ้ะแม่ แม่เอาไว้เด้อจ้าเงิน ก็ฮู้อยู่ว่าแม่บ่อยากได้กับหนู แต่หนูก็พอได้เอาให้ตามกำลังที่มีเนาะจ้ะแม่ สาธุแม่ หนูก็ฮักแม่เด้อจ้า
แม่ครับ เขาบอกว่า
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะจะไปหาย่าสารคามอีกจ้า รถคันนี้รถที่แม่ปังที่ขายของเนาะ จะเอาไปให้ย่า เอาไว้ถ้าไปหาหมอย่าบ่สบายเนาะจ้า ก็เอาไปให้อา เพิ่นขายข้าวหนมนำเลยเนาะ เอาไปให้ย่าไปหาหมอ เพราะว่าย่าต้องเที่ยวหาหมอทุก 2 อาทิตย์ มีหลายอย่างจ้ะทุกคน มีทั้งกล้วย มีทั้งฟักทอง ทั้งขนมผิง อันนี้ก็ทองม้วน อันนี้ก็ขนมโรตีกรอบอ่ะจ้ะนี่ ธุรกิจครอบครัวจ้ะ ที่ขายขนม แต่กี้แม่ปังก็ขายขนมแบบนี้แหละจ้ะ คนเยอะแยะเลย วันนี้ก็ได้เอารถมาให้เพิ่นใช้เนาะ ทั้งขายขนมพร้อม แล้วก็ทั้งพาย่าไปหาหมอ ขนมทองม้วน ครับ นี่ค่ะ รถเอามาไว้บ้านย่าให้ เอารถมาไว้ให้ย่าไปหาหมอเนาะจ้ะ เบิ่งเจ้าของรถก็เสียดีดี รถสะอาดว่าซั่น
รถมือเดียวนะ
<laughs> มือเดียวแล้วก็ขยัน เอาเข้มแข็งเราเฮ็ดทุกอย่าง บนรถจนว่าปานรถมา เลขทะเบียนรถก็สวย
รถทะเบียน
แต่มาสิซื้อเลขลองเบิ่งว่าซั่นจ้ะ จะดีดี รถหล่ะมาค้ำมาคูณ
อีหล่ามาอยู่นำเพิ่นแล้วค้ำๆ คูนๆ เด้อ ขายขนมก็ขอให้มันหมาน รวยๆ เฮงๆ เด้อ มอบกุญแจให้โชเฟอร์รถ ผู้พาย่าไปหาหมอจ้า กำลังเตรียมจะไปเฮ็ดใบขับขี่
บ่เป็นหยังจ้า อาหนุ่ยฮักกันเนาะเฮาเนาะ โชคๆ หมานๆ เด้อจ้า หนูจะพาลูกกลับก็เด้อจ้าแม่ บักหล่าเอาเงินให้ปู่ลูก พอได้ให้ปู่ซื้อข้าวต้มขนมเนาะจ้า กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านจ้า พอดีเอารถมาให้ย่าใช้ ย่าบ่สบายเนาะ ให้เพิ่นได้เอาไปหาหมอเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ